สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับสหไซส์ S นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้ปืนลูกโม่ที่ถูกหลักนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราไปดูองค์ประกอบของปืนลูกโม่กันบ้างนะครับ อันดับแรกก็จะมีโครงปืนนะครับ นี่เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือโครงปืนนะครับ โครงปืนประกอบไปด้วย ไกปืนก็คือตัวนี้ครับ ลำกล้อง ลำกล้องก็คือส่วนนี้นะครับ ด้ามจับ ด้ามจับก็คือส่วนนี้ แล้วก็นกสับ นี่นะฮะนกสับนี่นะครับ แล้วก็จะมีโม่ ครับโม่ ปลดออกมาก็จะเป็น โม่แบบนี้นะฮะแล้วก็ก้านโม่ นะครับ ต่อไประบบการปฏิบัติการของปืนลูกโม่จะมีด้วยกัน 2 แบบด้วยกัน 1. Single Action ก็คือการง้างนก แล้วยิง แบบนี้นะครับ ง้างนก แล้วยิงคือ Single Action ระบบที่ 2 Double Action ก็คือ ไม่ต้องง้างนกแต่เหนี่ยวเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ Double Action นะครับ การบรรจุกระสุนของปืนลูกโม่ กดตัวเปิดโม่ออกมานะครับ นี่นะครับกดแล้วก็เอามือดันโม่ออกมา โม่ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ หย่อนลูกกระสุนลงไปในรูของลูกโม่นะฮะตามรูได้เลยครับ พอหย่อนลูกกระสุนเสร็จปิดโม่เข้าไปที่เดิม ครับแค่นี้ก็คือการบรรจุกระสุนแล้วครับ พร้อมยิง ข้อควรระวังของปืนลูกโม่นะครับ ห้ามดันโม่กลับคืนเหมือนในหนังนะครับ เช่น ปั่นแล้วก็อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ บานพับโม่นะครับ จะเกิดอาการคด เมื่อเกิดอาการคดมันจะทำให้กดโม่เข้าไปไม่ได้นะครับ ห้ามทำนะครับ แบบนี้ แบบนี้ ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ การคัดปลอกกระสุน เมื่อเราทำการยิงเสร็จสิ้นนะครับสำหรับปืนลูกโม่ ให้เราปลดโม่ออกมานะครับปลดโม่ออกมาเหมือนเดิม แล้วทำการ กดไปที่ก้านโม่นะครับ เพื่อที่จะดันลูกกระสุนออกมานะครับ ดันปลอกกระสุนออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดก้านโม่ก็จะดันปลอกกระสุนที่ยิงแล้วออกมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ การ ใช้งานปืนลูกโม่ที่ถูกวิธีนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวปืนชนิดไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ